นะ
ไม่ได้อะ
ไอ้รอยนั้นสิไอ้รอย
แต่มันเป็นเหมือนมันพัดลมเป่า
อืม
ถ้าพี่ไม่เอาขาพี่ก็ ใช้น็อตตัวเนี้ยมันมีที่ตัวถอดออกแล้วก็ล้าง
มันแตกต่างจากพัดลมยังไง
มันร้อนค่ะเป็นลมร้อน
ความร้อนที่จะมันจะมีความร้อนอยู่หน่อยนึง นั่นนะ เดี๋ยวเวลามันเป่าเข้าไปมันจะสะสมแล้วมันจะร้อนร้อน
มัน เป่าร้อนเหรอ
ก็เลยอยากให้ร้อนกว่านี้ก็เอาเตารีดมาวางไว้ข้างหน้านี่ทีนึงแล้วก็เป่าเข้าไป
อ๋อ
หรือไม่ก็ตู้เย็น
ไดไงคะได
ตู้เย็นลูกเล็ก
ได้
ไดเบาผม
ได้บอกผม
ก็อันนี้ก็คือเหมือนไดร์เป่า
ๆกระบอกเดียวไงแต่เอา
อ่า
ผม
อันใหญ่
ถ้าอย่างเวลา
เออ
นี่เคยใช้ไหมครับ
เราไปที่บ้าน
รีบถ้าเรารีบเนี่ย
ถ้าเรารีบ
เอาไอ้เป่าแทน
กระเซิงเลยครับ
<laughs> จากเซอร์เซอร์
อย่างว่าไดไดเราได้คนเดียวไงแต่อันเนี้ยเราได้ทีสองคนสองหัวเลย
แต่อันเล็กมันไม่ทันใจไง ไดได้หลายคน มาแนะนำไหมเนี่ยร้านเสริมสวย
ถ้าบ่อนี้ก็ประมาณ
ไดแพ็คคู่
ไม่เกินสามสิบนาทีก็แห้ง
อ๋อเดี๋ยว